พระราชวัชรธรรมภานีเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์พร้อมพระสงฆ์สามสิบรูปมอบพระไตรปิฎกให้นายกำพลตันสัจจาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนาในสวนนงนุชพัทยาค่ะ พระราชวัชรธรรมภานีหรือสง่าสุภโรเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์พระอารามหลวงพร้อมพระสงฆ์จำนวนสามสิบรูปเดินทางมายังสวนนงนุชพัทยาเพื่อมอบพระไตรปิฎกชุดพิเศษให้แก่นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาพระไตรปิฎกที่นำมามอบในครั้งนี้ได้ถูกรวบรวมมาจากหลากหลายประเทศโดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาซึ่งสอดคล้องกับหนึ่งในห้าวัตถุประสงค์หลักของสวนนงนุชพัทยาทั้งด้านพฤกษศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมอาหารไทยเรื่องของสัตว์ปูนปั้นและศาสนาโอกาสนี้นายกำพลตันสัจจาได้กล่าวขอบคุณในความเมตตาของพระราชวัชรธรรมภานีและเน้นย้ำถึงความตั้งใจในการพัฒนาสวนนงนุชพัทยาให้เป็นมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยวแต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ยั่งยืนในทุกมิติโดยเฉพาะการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เยาวชนและประชาชนได้เข้าถึงและเข้าใจอย่างลึกซึ้งขณะที่การรวบรวมพระไตรปิฎกของสวนนงนุชพัทยาปัจจุบันมี แปดร้อยยี่สิบหก เล่มจาก สิบเอ็ด ประเทศ ที่วัดโพธิสัมพันธ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วพื้นที่ร่วมพิธีแสดงมุทิตาจิตแด่พระครูปัญญาพัฒนาพรเจ้าอาวาสวัดโพธิสัมพันธ์และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเนื่องในโอกาสฉลองอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบแปด ปี หกสิบแปด พรรษาภายในพิธีมีการมอบอุปกรณ์การศึกษาแผนกบาลีให้กับสำนักเรียนวัดสว่างฟ้าพฤตารามและประกอบพิธีทักษิณานุประทานโดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลภาษาโดยพระสงฆ์เก้ารูปนอกจากนี้ยังมีพระเถรานุเถระข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมกันอย่างคับคั่งอาทินายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเมืองพัทยาโดยศิษยานุศิษย์ได้นำอาหารมาร่วมออกร้านถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และร่วมรับประทานเพื่อสืบสานบุญกุศลร่วมกันช่วงท้ายของพิธีทางคณะสงฆ์พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีส่งน้ำแสดงมุทิตาจิตอย่างพร้อมเพรียงสำหรับพระครูปัญญาพัฒนาพรเดิมเป็นชาวอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีอุปสมบทที่วัดป่าอรัญญิกาและจำพรรษามาแล้วรวม หกสิบแปด พรรษาเป็นที่เคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชนทั่วพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ